นะคะกับสวัสดีนะคะกับสวัสดีค่ะนะคะกับสวัสดีนะคะ อืมขอเพลงรักพี่ไข่น้อยจริงๆแม่แกบอกนะคะ ฉันบอกไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะถ้าคนไหนที่นะคะยังมาถามว่าทำงานอะไรนะคะตอบไปไม่รู้กี่รอบแล้วกูไม่ย้อนกลับไปตอบแล้วนะคะอืม
กราบสักการะจริยาองค์โน
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว นะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นก็นะคะโอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจส้มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เรื่องบุคคลที่สามกูไม่ขอพูดถึงค่ะจบแล้วเคลียร์อะไรจบหมดแล้วนะคะแล้วก็ไม่ขอพูดถึงค่ะนะคะถ้าใครจะพิมพ์เหี้ยอะไรมาขอบล็อกค่ะ อืม นะคะ อืมนะคะรอเอฟลูกป่าลูกเบ๊ะคันไหมหาโรยไม่คันค่ะ นะคะกราบสวัสดีนะคะกราบสวัสดีค่ะ นะคะกราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับดอกไม้ขอบคุณมากจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ ชุดไม่ขึ้นฝั่งอย่างเดียว ขุดไม่ขึ้นฝั่งอย่างเดียวอืมนะคะไปฝั่งพ่อฝั่งแม่มึงค่ะ นะคะ ตัวหนึ่งบอกว่าลูกไปทำงานบ้างอ่ะนะคะแม่ก็ไปทำงานบ้างค่ะนะคะงานกูกูทำเองนะคะกูรับผิดชอบได้ นะคะ นะคะเรื่องปั่นสล็อตก็ไปค่ะนะคะมึงจะไปปั่นกับใครไปค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
คือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Bluetooth disconnected.
ฮัลโหล
พี่ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ
ว่าไงจ๊ะทำอะไรอยู่เนี่ย
เพิ่งกลับมาจากงานศพค่ะ
หรอมันบอกค่ะ
ก็งานศพญาติในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็นะคะป้า ป้าเขาเคยเคยมาถือขันหมากตอนที่แต่งงานนะคะ เลย วันนี้แม่แกเสีย แกก็บอกว่าเออ ให้ไปช่วยงานเกี่ยวกับห่อทาน ห่อลูกพริกห่อ แล้วก็ช่วยไปจัดดอกไม้หน้าศพหน่อย ก็เลยว่าไป
อ๋อ
อืม
มันไม่ทำงานเหรอ
ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดจ้ะ
อืม
อืม
อืมอืมโอเคไม่มีอะไรเข้าไปเฉย
ก็ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ไปเจอเพื่อนสมัยเรียน อ่า ลูกสาว ลูกสาวของของป้านะคะเขาก็เป็นเพื่อนตอนสมัยเรียนมัธยม แล้วก็เขาบอกว่าหญิงลีมาเลยฉันกลับมาจากตรังแล้วเธอมาหาฉันก็เลยไป <coughs> ก็เลยไป ก็เลยได้นั่งคุยกันได้นั่งจัดดอกไม้ได้นั่ง เออห่อลูกพริกโปรยทงโปรยทานกัน เออ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งได้เจอเพื่อนเก่า
โอเคอะไร
เอาแล้ว
อ๋อ
แล้วยังไงบ้างโทรมาเนี่ย เออ ไม่หลับไม่นอน
ไม่ ผมเพิ่งมาเช็ค Messenger ไงเลยเอาพี่หญิงลีทักมาพวกผมยุ่งงานแล้วก็นึกว่ามีอะไรนึกว่ามีอะไรอีก
อ่ะ ไม่ได้มีอะไร เออ เวลาเวลาแบบนี้อ่ะไม่ยอมโทรหาฉัน
เอ๊ะปกติเวลานี้ขึ้นเวรไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ มันเป็นเวรดึกไง เพราะว่ามันมันเริ่มงานตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งจนถึงแปดครึ่งตอนเช้า อืม
อ๋ออืมเอ้ยผมจะถามนิดนิดนึงพอดีว่ามีคนไอ้อันนั้นมาไอ้ที่ที่ที่เราไปกันไหนอันนั้นอะอยู่อำเภออะไรบ้านพี่อะอำเภอตำบลอะไรอะ
อยู่ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลาน
อืมโอเคโอเคโอเค
เออ แล้วทำไมเหรอ ทำไมเหรอ
มีคนมันปัก คนถามไม่เฉยอืมไม่มีอะไร
เออแต่ว่าแต่ว่าคิดถึงตอนที่เราไปถ่ายกันที่รับโพจำได้ไหมที่ใกล้กับชลประทานที่เป็นที่นาตรงนั้นสวยมากเลยนะตอนนี้เขาปลูกข้าวแบบข้าวขึ้นสวยขึ้นรถแล้วก็ คือมันแล้วก็เขาพัฒนาบิวตรงนั้นเตียนหมดเลยนะคะคันนาคันไรตรงนั้นเตียนหมดแล้วก็มันเป็น มันเป็นอะไรที่มันเลิศน่ะอืม
อืม อืม
เออ
ไอ้เดี๋ยวคิดถึงเอ้ย
ใช่ไหมเออ แล้วก็เป็นไงบ้างงานเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยก็เพิ่งจริงๆวันนี้หยุดแหละแต่มันหลายเรื่องไงก็เลยเพิ่งว่างอืม
หลายเรื่องอะไรบอกมาก่อนสิหลายเรื่องอะไรหลายเรื่องคืออะไร เออ นะ
ไม่มีอะไร
มีอะไรปกปิดกูหรือเปล่า
ว้าเรื่องงานนั้นล้วนไม่มีอะไรหรอก
เออ
อืม
นะคะอยู่หน้าไลฟ์เนี่ยตอนนี้คนดูเท่าไหร่ละคะโอ้ยคนดูหนึ่งร้อยกว่าคนแล้ว
ไลฟ์สดไลฟ์สดเหรอ
เออ ใช่ไลฟ์สดในต่อต่อ
เฮ้ยรอก่อน เออลงก่อนลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้คุยกันบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค
โอเคโอเคเออ นะคะอ่ะนะคะก็เดี๋ยวมาต่อกัน ต้องทนน้ำตาเพราะเธอ ไม่รู้กี่ครั้ง อืม นะคะพักก่อนจ้ะนะคะ อ่ะเรามาเรื่องของเราต่อ
Bluetooth connected.
อ่ะ นะคะ ก็นะคะก็เหนื่อยนะพูดถึงนะเออ งานเขาก็โอเคแหละนะคะคนก็เยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อืม ญาติเขามาจากฝั่งสุราษฎร์มาจากฝั่งตรังมาจากฝั่งศรีสาครนะคะ ก็อืมก็ได้ทักทายกันนะคะ นะ
Feeling เนี้ยที่ใช่
อ่ะมาฟังเพลงสนุกสนุกกันนะคะ
เรียบเนียน เหมือนกางเกงในใหม่ L'Oreal
หยิบผ้าให้คุณลูกค้าด้วยจ้ะ
นะคะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นะคะ
ขอบคุณนะคะ
กลางเหกในหนึ่ง
พี่กันคะ จ๊ะ คือ หนูก็แค่ลูกจ้างคนหนึ่งไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องของคุณกัน
แม่ พี่บิวแฟนแม่สวยค่ะ ชุดดำใครตุยคะบอกไปแล้วค่ะ
คือ มีอะไรก็บอกมาสิจ๊ะ คือว่า วันนั้นหนู
แม่ไปรับงานล้างจานไหมคะแม่อืมนะคะไปไปทำเองเลยค่ะงานล้างจานก็ทำอยู่ทุกวันที่บ้าน
เห็น เห็นแฟนพี่นำควงผู้หญิงคนอื่นพากันเข้าห้อง
อืม
ท่าทางกระหนุ่งกระหนิง
หนูเพิ่งเข้าไลฟ์ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกสวัสดีค่ะไปช่วยพี่ นะคะอืม แม่ผอมลงนะไม่มีอะไรกินเหรอคะนางฟ้าชุดขาวบอกไปแล้วหนูจะได้ยินไหมแม่ได้กินข้าวที่งานไหมไม่ได้ค่ะ แม่ตามองใครชุดแม่ใครรีดให้ อืมนะคะก็รีดเอง ไม่ค่ะนะคะเดี๋ยวก็ไปอาบแต่ทักทาย เอฟ ซี ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก่อนจะนอนน่ะเรา เราต้องอาบน้ำแต่ว่าก่อนจะเข้าบ้านน่ะล้างมือล้างเท้าเรียบร้อยแล้วดูค่ะนะคะดูค่ะ นะคะนะคะ รับของยังคะ ดีค่ะล้างหน้าไก่
ว่าภพจะเลิกทำตัวเจ้า
ล้างหน้า ไง
แล้วภพสัญญา
ล้างหน้าไก่ยังอะไรเนี่ย
นะภพนะ
ผิดเอง เหมือนตายโดยผิดงู รับของยัง อืมไม่รู้กูกูไม่เคยอมกูไม่เคยอะไรยังไงไม่รู้นะคะกูเป็นหญิงแท้กูไม่เคย <coughs> อมอะไรแบบนี้ไม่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  นะคะ
มาให้พี่กอดทีนะ
เบาๆสิพี่เดี๋ยวพี่วันได้ยิน
พี่วันไม่
มูมองลาเลยแม่
เขาหลับไปแล้ว
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ
จริงสิเชื่อพี่สิ
นะคะก็ไม่ทราบ นะคะ มาฟังเพลงนี้หน่อยทุกคนนะคะเพลงนี้พี่หญิงลีก็ชอบนะคะ เบอร์พี่หญิงแท้นั้นเบอร์โอมอ๋อไม่ทราบค่ะแล้วแต่มุมมองของใคร นะคะ ไม่อมแต่มิดด้ามไม่เคยอมจริงๆไม่เคยอมค่ะเป็นคนที่ว่า ไม่เคยอมนะ
ไปจากให้เราจาก
มึงจะมึงจะอ้วกมึงก็อ้วกไปเลยนะคะ
เป็นลางสัง
อ่านอยู่ที่ฟันอืม
บอกให้พี่ชายเข้าไปสู่
นะคะอืม นะคะไม่มีแน่นอนนะ
เพราะมีคนแสกกลางหัวใจขาดวิน
ลองอมดูแม่ไม่เอา
คลึงดัง
เท่าวันรักที่ยังพัว ดึกแล้วแม่ นะคะรับทราบค่ะว่าดึกแล้ว
จำ
อ๋อไม่สนิทค่ะ จากน้องคนรักค่ะ
ก็มีคนแสก
นะคะ ในเมื่อว่านะคะกูบอกแล้วนะคะถ้ากูจะรักใครกูรักมาจากใจของกูค่ะ นะคะกูไม่เที่ยวเสเพลกูไม่เที่ยวมองคนชายอื่นค่ะ นะคะกูรักใครกูรักคนนั้นนะคะณตอนนี้กูไม่มีใคร นะคะกูก็อยู่ของกูไป นะคะ
ไม่
คนที่ว่าไม่มีใครเอาอ่ะเขาคือตัวมึงค่ะ
สา
นะคะ
เมื่อได้กลิ่นอยากลายที่ยา
อ่ะกูจะขอพูดเรื่องนี้ที่ว่ามีบางคนบอกว่าหลุดนะคะหนีไปแล้วเรื่องของเขาค่ะนะคะเรื่องของเขานะคะเขาไม่รักนะคะเขาไม่รักเขาไม่ชอบเขาไม่ต้องการที่อยู่อยู่กับเรามึงเชื่อไหมว่า ถ้าเราฝืนไปสักวันหนึ่งเขาก็ต้องไป นะคะในเมื่อเขาไม่รักแล้วเขาไม่ห่วงแล้วเขานะคะเขาจะไปตามทางของเขาเชื่อเถอะนะคะ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องไป นะสู้เรามาทำตัวให้มันมีค่าทำตัวให้มีประโยชน์ทำตัวให้น่ารักทำตัวให้ดูดีนะคะ ใครไม่รักแต่ก็รักตัวเองให้มากๆจบ นะคะแล้วแต่
เพียงแค่
แล้วแต่เลย ถึงว่ามีถึงว่ามีเงินสักวันหนึ่งคนเขาจะไปเขาก็ต้องไป
ที
นะคะต้องไป
คนคนนี้
สู้ทำตัวให้มีค่า
อยากเป็น
สู้ทำตัวให้มันนะคะเขาไปแล้วเสียดายอ่ะเออนะคะ นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะคะปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะสร้างฐานะตัวเอง ให้คนใดคนหนึ่ง อืมไม่ว่าจะเป็นเรามีเงินเราไม่มีเงินเราจะ ยังไง แม่ไม่เคยไม่เคยโทษเราเลย แล้วก็ไม่เคยรังเกียจเรา ต้องพรรณนามา
เมื่อคืนฝันว่าน้องมีใจ
นะคะ ไม่ต้องคอมเมนต์มาแล้วก็ไม่ต้องเสือกเรื่องของกูนะคะ
ไม่เคยลืม
นะคะไม่ต้องเสือก
คิดถึงเหมือนกันไหม
โซโซนะคะพี่ลีอืมขอบขอบคุณค่ะ แม่สวยมากวันนี้ นะคะ อิ่มไหมของงานศพอ๋อกูไม่ได้ไปนั่งแดกค่ะ นะคะคนแบบกูไม่แดกข้าวงานศพจ้ะ นะคะคนแบบแบบกูไม่แดกข้าวงานศพค่ะ นะ
จากพี่อยู่ปากใต้ บ้านเรา
ไปเลี้ยงน้องอืม ตีบล็อกได้งานศพ <laughs> กูไม่ตีค่ะ นะคะหวยก็กูไม่เล่นแล้ว นะคะ ทำงาน คนแบบกูไม่เล่นค่ะนะคะถ้าจะเล่นนะคะกูก็เล่นได้ค่ะนะคะเล่นได้ เพราะว่าในในงานศพนะคะเล่นกันเองเล่นกันในเครือญาติเล่นกันในในเพื่อนบ้าน นะคะเขาไม่ได้เล่นหนักหนาสาหัสอีควาย นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสือกนะคะไม่ต้องเสือกเรื่องเล่นฉ่ำอีสัตว์อย่าเอาสันดานมึงมาเปรียบเทียบกับกูค่ะมันคนละสันดานกันค่ะ ชายแก่ชายแก่คือพ่อมึงค่ะนะคะกูเพศแม่ค่ะ นะคะ กูมีบุพการีที่เป็นผู้หญิงค่ะไอสัตว์นะเพราะฉะนั้นมึงจะว่าอะไรอ่ะนะคะ นน นะคะเพศเดียวกับกูก็คือนะคะเป็นบุพการีที่เกิดมึงมาไอสัตว์นะ นะคะมึงระวังคำพูดคำจาด้วยไอสัตว์นรก นะคะใครอยากจะสนุกสนุกกับกูอยู่หน้าไลฟ์นะคะใครอยากส่งของขวัญส่งมาค่ะน้องดอกไม้อะไรเป็นกำลังใจได้นะคะตัวไหนที่มันอยากจะคอมเมนต์เปรตๆให้มันคอมเมนต์ไป